ปิดแมสดีนะครับ กระเป๋าสไปเดอร์แมนหนักใช่ไหม บอกให้คุณครูช่วยถือนะ โอเคไหม โอเคปะอ่านแม่เช็คชื่อก่อน ไปวัดไข้ก่อนเลย วัดไข้ไหมนะวัดไข้
สวัสดีครับ
หนึ่งทับสี่ค่ะน้องเก้าค่ะเอ้ยประพลพัฒน์ค่ะเดี๋ยวดูสิ
มาลูกมาคนเก่ง
ประพลพัฒน์วันที่ห้าหกเขาไม่ได้มาหรอกมาวันนี้วันแรก
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ เขาเลยยังไม่รู้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
มาวัดน้องก้าววัดอุณหภูมิเอาคุณแม่ลงชื่อให้คุณครู
อ่าไปวัดไข้ก่อนลูกกระเป๋าเขาหนักนิดนึงนะคะ
มาลูกมา
เอ้ยลูกมัน
น้องก้าววัดอุณหภูมิค่ะวัดอุณหภูมิก่อน
อ่าวัดไข้ก่อนเร็ว
เก่งเก่งไม่ต้องหุ้มกันเลยลูกไม่ต้องหุ้ม
<laughs> ไปเสร็จแล้วครับไปเสร็จแล้ว
หุ้มนะ ไปล้างมือล้างมือ
เอาไปล้างมือคุณครูก่อนเร็ว
ก้าวสองมือแบมือสองมือ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ถูมือลูกถูมือหลังมือด้วยหลังมือหลังมือเก่งมาก
อ่ะเดินตามคุณครูไปเลยตามครูไปเร็ว
ให้ห้าดาวเลยไปลูกไป
ไปเลยครับ
เดินตรงนี้
เดี๋ยวแม่ตามไปด้วยนะเดี๋ยวแม่เข้าไปด้วย อ่ะได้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 เดี๋ยวแม่เข้าไปด้วยนะ เดี๋ยวแม่เข้าไปด้วยนะ
ก้าวไปลูกไปเดินเลยครับ ครูขออนุญาตปิดบัตร
ได้เดี๋ยวแม่เข้าไปไปเร็ว
เดี๋ยวแม่รอตรงนี้นะคะ
เอามือเลยเอามือทาบเร็ว
มาค่ะ มาค่ะ อ่า แล้วก็ไปล้างมือ รับเจลล้างมือลูกไอเดีย
ไอเดียอะ
รับเจลล้างมือ ไอเดียทางนี้ลูก มาค่ะคนเก่งมาลูกมา
ไปถูมือแล้ว
เก่งมากเลย